สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เป็นข่าวของทางคุณพ่อของทางพระเอกลิเกท่านหนึ่งนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ พ่อพระเอกลิเกโดนแฉ ขอสิ่งนี้จากหมอลำสาว FC ถึงกับตกใจ เพราะว่าแพงมาก ป๊าดพี่น้อง แม่นขออีหยังน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ มื้อนี้นะครับ สดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ ทางเพจเลดี้พรทิพย์พี่น้อง เพิ่นได้มีการออกมาแฉนะครับ เปิดเผยแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจเลดี้พรทิพย์ ณ สวีเดน แฟนเพจ 3 นะครับ เพิ่นโพสต์ว่าพ่อนะครับ แล้วก็เป็นรูปนะครับพี่น้อง จะเป็นรูปแมงดาหรือรูปแมลงสาบนะครับ เพิ่นโพสต์ว่าพ่ออยากได้รถ BM นะครับ ไปดูแล้วแต่เครดิตไม่ผ่าน เพราะอีเบี้ยวมันกู้เยอะ พ่อเลยต้องรอเงินสดเท่านั้น แต่สัญญาไว้แล้วไม่ให้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวพ่อมันโพสต์สุภาษิตด่าเหมือนรอบก่อน ป๊าดพี่น้อง แม่นคุณพ่อของผู้ใดเนาะบัดที่นี่นะครับ เอาง่ายๆ พี่น้องนะครับ ก็คือเป็นคำใบ้สั้นๆ ก็คือว่าเป็นคุณพ่อของทางพระเอกลิเกท่านหนึ่ง แต่ว่าบ่รู้ว่าอยู่วงใดเนาะครับพี่น้อง ลิเกก็มีหลายวงนะครับ ก็ได้มีการนะครับ อยากได้รถ BMW นะครับพี่น้อง ซึ่งแน่นอนล่ะครับ รถ BMW นะครับ ราคาบ่แม่นถูกๆ พี่น้อง FC เห็นแล้วนี่ครับ เห็นแล้วนี่ถึงกับตกใจเลยนะครับ หลายๆ ท่านก็คอมเมนต์บอกอยู่นะครับว่า ป๊าด ถ้าซื้อรถ BM ให้กับทางคุณพ่อนะครับ ของว่าที่สามีนี่ก็สิยอมใจคือกันละ เพราะว่าพ่อบังเกิดเกล้า พ่อเจ้าของแท้ๆ ยังขับรถกระบะบ้านๆ อยู่ประมาณนี้พี่น้อง แต่ต้องบอกก่อนเด้อว่าทางเพจเลดี้เพิ่นก็บ่ได้ไปเอ่ยชื่อหรือว่าพาดพิงถึงผู้ใดนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ๆ น้องๆ เวลาคอมเมนต์กะอย่าไปพาดพิงถึงชื่อผู้ใดเด้อพี่น้องนะครับ มันสิยากนะ มันสิเข้าเฮาเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ของ FC บางท่านบางคนสู่ฟังเนาะครับ ท่านแรกบอกว่า พ่อลิเกแต่งตัวไฮโซมาก แต่ไม่มีจะจุดๆๆ นะครับ ท่านต่อมาบอกว่า สูบหนักทั้งโคตรเลยจ้า วาสนาสาวพลังบวกเนาะสูนะครับ ท่านต่อมาพี่น้อง ท่านนี้บอกว่า อีกคนแกล้งรัก อีกคนแกล้งมีความสุข สนุกสนานเลยนะครับ แล้วก็อีก FC ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้บอกว่า เปย์ไปเลย ให้ครบทั้งบ้านค่ะ หูย ฉ่ำมาก เป็นตาเหนื่อยเนาะ งื้อ ลูกสะใภ้รวยอ่ะ เต็มที่เลยค่ะคุณน้า นะครับ แล้วก็อีกสองท่านพี่น้อง FC ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้คอมเมนต์นะครับ เพิ่นบอกว่า พ่อตัวเองยังขับกระบะบ้านๆ อยู่เลย ถ้าเปย์ BM ให้คนอื่นกะสิงึดคักอยู่นะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ เพิ่นบอกว่า สิเหลือหยังบ่น้อ มาทั้งบ้านขนาดนี้ เท่าที่ผ่านมากะจ่ายอยู่คนเดียวเนาะครับ ส่วนมากก็มีคนไปกดหัวเราะพี่น้องนะครับ แต่ละคอมเมนต์นะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พ่อพระเอกลิเกก็ไม่รู้ว่าเป็นลิเกวงไหนนะครับพี่น้อง อยากได้รถ BM นะครับ แต่ว่าล่าสุดไปดูแล้ว แต่ว่าเครดิตยังไม่ผ่าน เลยต้องรอเงินสดเท่านั้น ซึ่งหมอลำสาวก็รับปากไว้แล้ว แต่ว่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารจากทางเพจเลดี้เด้อพี่น้องนะครับ เฮาฟังแล้วก็วิเคราะห์พิจารณาไปนำนะครับ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ